สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการใช้ Data Validation นะครับในการช่วยกำหนดนะครับ ป้องกันการคีย์ข้อมูลที่น้อยกว่า MOQ นะครับ หรือ Minimum Order Quantity นั่นเองครับ คือจำนวนการสั่งซื้อที่ต่ำสุดนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรามีตรงนี้นะครับกำหนดว่าจำนวนสั่งซื้อต่ำสุดนะครับ ในแต่ละ Product Code หรือว่าในแต่ละรหัสสินค้านะครับเป็นเท่านี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้ Data Validation มาบังคับเพื่อไม่ให้เขาคีย์ตัวเลขที่น้อยกว่า MOQ นะครับ ครอบข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ หลักการของ Validation นะครับ ครอบข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้จำว่าแถวแรกที่เราครอบคือ ดี สาม นะครับ เราจะเขียนสูตรแค่เซลล์แรกนะครับ อ้างอิงจากเซลล์แรกเป็นหลักนะครับ ไปที่ Data นะครับ เลือก Data Validation นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เจอรูปนี้นะครับ แท็บ Setting นะครับ ตรงนี้เลือก Custom นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เขียนสูตรนี้เข้าไปนะครับ เท่ากับ ดี สาม นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ซี สาม อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง Formula ตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าเซลล์นี้นะครับ เซลล์ ดี สาม เนี่ย จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ซี สาม นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ สังเกตว่าถ้าเราคีย์ตัวเลขที่มากกว่านะครับ เช่น หก สามพัน อย่างนี้นะ ก็จะผ่านนะครับ หกร้อย ก็จะผ่านนะ แต่ถ้าคีย์น้อยกว่า เช่น ห้าสิบ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ Excel ก็จะขึ้นมาเตือนว่ามันน้อยกว่านะครับ ขึ้นมาเตือนนะครับ บอกว่ามันไม่ได้นะครับ เนื่องจากเราป้องกันไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะคีย์สามร้อย อย่างนี้ได้นะครับ หรือตรงนี้คีย์สองร้อยเก้าสิบเก้า อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกำหนดให้มีการเตือนขึ้นมาด้วยตัวหนังสือหรือ wording ใดๆก็ได้นะครับ เช่นนะครับ ครอบตรงนี้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับไปที่ Data นะครับ Data Validation ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ที่เราเขียนสูตรไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ตรงแถบ Error Alert ตรงนี้นะครับ ตรง Title นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เช่นคีย์ว่า MOQ นะครับ ลงไปตรงนี้เราอาจจะใช้ wording ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับยกตัวอย่างผมขอใช้เป็นภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่า the number หรือตัวเลขตรงนี้นะครับ ต้องนะครับ must be นะครับ มากกว่านะครับ greater than หรือนะครับเท่ากับนะครับ equal to Equal to มากกว่าหรือเท่ากับอะไร เท่ากับ MOQ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นก็คลิกโอเคไปนะครับ ลองคีย์ตัวเลขที่น้อยกว่าเข้าไปเช่น สี่ร้อย นะ กด enter ตรงนี้ก็จะแจ้งมาว่า wording ตรงนี้นะจะเป็น MOQ นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น ตัวหนังสือหรือว่าข้อความที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ